ร้าน EC Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map Anime Reborn อีกแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่า trait แต่ละ trait หรือว่า buff เนี่ยครับมันมีอะไรกันบ้าง ก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะเป็นในส่วนของ buff ตัวละครครับที่เราสามารถเอาตัวหินก้อน trait reroll นี้ไปสุ่มนะครับเพื่อให้เราได้ trait ที่ดีขึ้นเนี่ยพอมี trait ที่ดีขึ้นนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแบบบวก damage ครับบวกระยะเพิ่มตังค์นะอะไรเงี้ยครับลด cooldown ครับนี่ครับในส่วนนี้ก็คือ trait นั่นเอง โดยที่ก่อนที่เราจะไปดูครับว่าแต่อันทำอะไรได้ผมจะพาไปหาในส่วนของหินเอาไว้สุ่มกันดีกว่าก็คือ trait crystal ตรงนี้เลยครับมันก็จะเป็นหินนะครับที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการสุ่มนั่นเอง ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าเกมเนี่ยแจกตัว trait crystal ค่อนข้างเยอะเลยครับ โดยที่แรกนะครับที่เราสามารถหาตัว trait crystal ได้ก็คือในส่วนของโค้ดนั่นเองครับ ตอนนี้เนี่ยมีโค้ดใหม่มาเต็มเลยครับ เพราะว่ายอดผู้เล่นเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆเลย ผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ description นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆ ก็อย่าลืมกรอกโค้ดนะครับ มันจะให้เป็นตัวของ trait crystal ไม่ก็เพชรไม่ก็กุญแจเอาไว้สุ่ม stat นั่นเองครับ ในส่วนต่อมาใกล้ๆกันเลยครับก็คือ level reward ครับ เกมนี้นะครับจะให้รางวัลกับคุณเมื่อคุณ level up นะครับทุกเวลเลยครับแบบเวล1 2 3ไล่ขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมก็เวล45 แล้วก็ให้เป็นตัวของ trait crystal เช่นกันเนี่ย46 ก็จะให้ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับก็จะเป็นรางวัลอย่างนี้เลย และเลเวลเนี่ยครับก็ได้จากการลงเล่นด่านนั่นเอง ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ quest ครับก็จะมีในส่วนของ quest Infinite ครับที่จะให้ตัว trait crystal ด้วยพอถึง wave 50 นะครับquest weekly ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับบวก 5 อันครับถ้าเราทำ quest weekly ครบทั้งหมดครับก็อย่าลืมทำ quest weekly ด้วยนะ มันรีทุกสัปดาห์นั่นเองครับได้เป็นตัว trait crystal ประมาณนึงเลยครับ 7 อันประมาณนี้ และในส่วนของ shop ตรงนี้นะครับที่เป็น shop ที่เอาทองซื้อได้นะครับก็จะมีขายเป็นตัว trait crystal ด้วยกันนี่ครับอันนี้ trait crystal อย่างนี้เลย แต่ว่าจะมีสต็อกของนะครับสินค้าเนี่ยไม่สามารถซื้อได้เรื่อยๆ แต่ว่าจะรีนะครับทุก 12 ชั่วโมงนั่นเอง เราก็สามารถซื้อได้อีกรอบหนึ่งตอนนี้เหลืออีก 3 ชั่วโมงครับจากเวลาที่ผมอัดคลิป และอีกที่หนึ่งครับที่ให้ตัว trait crystal เนี่ยเยอะมากๆเลยครับก็คือการลงด่านนั่นเองครับการลงด่านในเกมเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของ quest ในที่นี้ครับก็จะเป็น Star Challenge นี่ครับเมื่อเราทำ Star Challenge เสร็จนะครับเราได้เป็นตัวของ trait crystal นะครับเมื่อครบ 3 ดาวนะครับย้ำว่าเมื่อครบ 3 ดาวเนี่ยคุณได้เป็นตัวของ trait crystal มาครับถ้าเกิดว่าเนี่ยผมเล่นได้ 2 ดาวเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นตัวของ trait crystal นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ทำ quest ครับ Star Challenge ตรงนี้ตามที่ด่านนั้นกำหนดครับว่าแบบนี้ครับผมต้องการให้เราเคลียร์ wave 14 ในเวลา 30 วิน้อยกว่า 30 วิอย่างเงี้ยก็ถ้าเคลียร์เสร็จผมก็จะได้ตัว trait crystal ครับถ้าเกิดว่าผมพลาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น quest ไหนก็ตามนะครับผมก็จะไม่ได้ตัวของ trait crystal นั่นเองก็รวมๆเนี่ยตอนนี้ก็คือแค่ลง normal อย่างเดียวแล้วทำดาวครบนะครับก็ได้ประมาณ 28 roll เลยนะครับแล้วยังมีในส่วนของ Nightmare ครับก็คือมันจะแยกกันนั่นเอง คุณสามารถได้ roll เพิ่มขึ้นครับจากการลง Nightmare อีกนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยครับรวมๆเนี่ยในส่วนของการลงด่าน Legend Stage ก็มีเหมือนกันเนี่ย Legend Stage เคลียร์ครั้งแรกก็จะมีในส่วนของ Quest Challenge ให้เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมเคลียร์ Legend Stage กันด้วยมันให้เป็นตัวของ Trait Crystal เยอะเหมือนกันนะครับ และอีกที่หนึ่งครับที่คุณคงจะคาดไม่ถึงเหมือนกันก็คือในส่วนของที่ AFK นะครับ AFK Chamber ในเกมนี้นะครับให้เป็นตัว trade คริสตัลด้วย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็เราก็จะวับไปอย่างนี้เลยประเด็นพื้นที่นะครับ AFK เราปล่อยคอมทิ้งไว้นะครับ ก็จะมีนะครับทุก 3 ชั่วโมงให้เป็นตัวจ่าย trade คริสตัลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี VIP นะครับ ก็จะได้ตัวของคูณ 1.5 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี Premium Roblox นะครับ ก็จะคูณอีก 2.5 นะครับทำให้เนี่ยคุณได้ของเยอะมากๆเลย แล้วก็ Gain 1 Trade Crystal ครับ every 2 hour นะครับ ถ้าเกิดมี VIP หรือว่า Premium ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับว่าตัว trade Crystal เนี่ยหาได้จากไหน อีกที่หนึ่งก็คือซื้อเอาจาก shop นั่นเองครับ แต่ว่าเราสามารถหาฟรีได้นะเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะเลย มาครับเรามาดูกันดีกว่าว่า trait แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรกันได้ครับ โดยที่ trait ก็จะมีแบ่งระดับไว้ด้วยครับ เป็นระดับ Rare Epic นะครับ Legendary Mythical แล้วก็เป็น Secret นั่นเอง มาเรามาเริ่มกันที่ระดับ Rare ก่อนครับ buff Warrior ครับเป็น buff ที่เพิ่ม damage นะครับ โดยจะมีทั้งหมด 3 ขั้น Warrior 1 เพิ่ม damage 5% Warrior 2 เพิ่ม damage 10% Warrior 3 เพิ่ม damage 15%ครับ ต่อไปครับ buff Agile ครับลด cooldown ของเราลงนะครับ ก็จะเป็นลด cooldown 5%ลด cooldown 8%ลด cooldown 12%นั่นเองครับ ต่อไป buff Sniper นะครับจะเป็น buff ที่ไว้เพิ่มระยะนะครับ ก็เพิ่มระยะ 5%เพิ่มระยะ 10%แล้วก็เพิ่มระยะ 15%นั่นเองครับ ต่อไปเราอยู่ในหมวด buff Legendary กันเลยครับ ก็ buff Legendary เนี่ยถือว่าเกมนี้ทำ buff Legendary ออกมาได้ค่อนข้างโหดเลยนะ มาครับ buff Exploder ครับเพิ่ม damage นะครับ 25% pure ๆเลย buff Anubis ครับลด cooldown ตัวเองลง 17.5%ครับ buff Archer ครับเพิ่มระยะตัวเอง 25%แล้ว Potential ครับได้รับ AP เพิ่มขึ้น 40%และ buff Wealth ครับหรือว่า buff เงิน ถ้าเกิดคุณเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับคุณก็จะจบ wave ด้วยเงินที่เพิ่มขึ้น 25%แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นตัวละครที่ปกตินะครับที่ฆ่าศัตรูทั่วไปเนี่ยการฆ่าศัตรูคุณเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น 25%ครับตอนนี้อยู่ในหมวด buff Mythical แล้วครับ ต่อจากนี้เนี่ยตั้งแต่ Mythical ไป Secret เนี่ยครับคุณจะมีเป็น buff รองนะครับก็คือเป็นเหมือน passive ของ buff นี้นี่เองก็ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ buff Slayer ครับเพิ่ม damage ตัวเอง 25%ครับ passive Giant Slayer ครับทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยโจมตีศัตรูแรงขึ้น 1%ตามจำนวน HP ที่เสียไป 2%ของศัตรูครับ ก็ถือว่าเป็น buff ที่เอาไว้เคลียร์พวกตัวเลือดน้อยๆนะ แล้วก็มันบวกค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของ damage ปกติ pure ๆต่อไปครับ buff Heavenly ครับ buff Heavenly เพิ่ม damage ตัวเอง 20%และ Passive Ascension ครับเพิ่มระยะตัวเอง 5%ครับตามจำนวน unit นะครับของเราที่อยู่ในระยะโจมตีของตัวละครที่มี buff นี้ และจะ max สุดอยู่ที่ 30%นั่นเอง เท่ากับว่าถ้าเกิดจะให้เป็น 30%เนี่ยคุณจะต้องมีตัวละครอยู่ข้างในวงนะครับ 6 ตัวนั่นเอง ต่อไปครับ buff Demon ครับเพิ่ม damage ตัวเอง 20%แล้วก็ passive ครับ Speed Demon หลังจากการฆ่าศัตรูทุก 30 ตัวนะครับก็จะ stack มาจะทำให้คุณเนี่ยลด cooldown ลง 50%ครับเป็นเวลา 15 วินั่นเอง buff Ethereal ครับเพิ่ม damage ตัวเอง 20%เพิ่มระยะ 5%ครับแล้วก็เพิ่ม damage DoT 20%โดย damage DoT นะครับจะเป็น damage พวก damage เผา damage เลือดไหลครับสิ่งนี้เราเรียกว่า damage DoT นั่นเองครับ ต่อไปครับ buff secret อันแรกครับ buff Paladin ครับเพิ่ม damage ตัวเอง 100%เพิ่มระยะตัวเอง 10% Passive God Chosen นะครับทุกๆการโจมตีนะครับจะมีโอกาส 20%ครับที่จะทำให้ตัวละครคุณเนี่ยติด Random Buff นะครับให้กับตัวละครเป็นเวลา 10 วิ และตัวละครเนี่ยครับจะวางได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นถ้าเกิดคุณมี buff Paladin อยู่ด้วย และ buff 0.1 ของเกมนี้ครับ Miracle ครับเพิ่ม damage ตัวเอง 100% ลด cooldown ลง 10%เพิ่มระยะ 20% Passive Miracle ครับ ก็เวลาคุณสุ่มได้ buff Miracle เนี่ยมันก็จะสุ่มข้างในอีกทีนึงครับว่าคุณได้ Miracle เลขเท่าไหร่นะครับ โดยที่ Miracle แต่ละเลขเนี่ยก็จะ buff เพิ่มเนี่ยแตกต่างกันนะครับ Miracle 1บวก damage dot 15% Miracle 2บวก damage ตัวเอง 20% Miracle 3บวกเงินที่ได้รับ 20%และ Miracle 4บวกระยะตัวเอง 20%ครับ ถามว่าเอาตรงๆเนี่ยผมว่า Miracle 2เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ใช้ได้คุ้มสุดครับเพราะเพิ่ม damage ตัวเอง 20%ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับทุกๆ buff ผมก็แนะนำครับว่าวิธีการเลือก buff เนี่ยเราก็ดูตามจำนวนการวางตัวละครเรา ถ้าเกิดว่าตัวละครเราเนี่ยมันวางได้ 3 ตัวเนี่ยครับ buff Miracle เนี่ยก็คุ้มมากๆเลยเพราะว่า 3 ตัวเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเราอัปเกรดเต็ม 3 ตัว 300%เท่านี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวละครเราเนี่ยวางได้ 4 หรือ 5 ตัวขึ้นไปเนี่ยครับไอตัว buff Miracle เนี่ยอาจจะดูไม่คุ้มครับแต่ว่าในแง่ของการวางเร็วแล้วก็ราคาที่จ่ายน้อยลงครับเพราะว่าคุณอัปเกรดแค่ตัวเดียวเนี่ย buff Miracle นะครับจะเป็น buff ที่ดีมากๆเลย buff รองอย่าง Paladin ก็ไม่แย่เช่นกันครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครวางได้ 2 ตัวแล้วเนี่ย buff นี้ก็จะไม่เสียหายเลยครับก็บวก100% damage ถือว่าเยอะมากๆเลย ส่วน buff Mythical เนี่ยก็ดูเก่งหมดเลยนะครับก็เพิ่ม damage กันเยอะอยู่ แต่ว่า Ethereal เนี่ยครับจะใช้ได้แค่กับตัวละครที่เป็นประเภท damage dot ถึงจะคุ้ม ก็มีประมาณนี้ครับ buff Wealth เนี่ยก็ใส่กับตัวละครเงิน buff Potential นะครับคุณสามารถสุ่ม buff นี้นะครับมาให้กับตัวละครที่ยังเก็บเวลอยู่ แล้วก็เพิ่ม EXP อะไรอย่างนี้เข้าไปครับมันจะให้เก็บเวลได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็กินของน้อยลงนั่นเอง แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่คุณครับว่าจะเก็บไว้ไหมโดยที่เกมนี้ครับก็ใจดีเช่นกันมี Mythic Pity นะครับก็คือคุณเนี่ยทุก 200 roll นะครับคุณจะได้ buff Mythic แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณดวงเกลือมากๆครับแต่ว่าเพราะว่าเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะเลยนะคุณน่าจะฟาร์มได้เรื่อยเลย สำหรับคลิปนี้เขาที่ประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย ถ้ามีจุดที่มี trade คริสตัลนอกเหนือจากนี้ก็พิมพ์ไว้ใต้เมนต์ได้เลยครับคนอื่นจะได้เห็นด้วยกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเราเจอกันคลิปหน้า